โอเค วันนี้ก็สวัสดี TCG grammy แต่ว่าก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็ไม่เป็นไร เออลุยกันเลย วันนี้มาเป็น deck ดาบนะครับซึ่ง
เด็กโก
กูกูปล้นเข้ามารีวิว ก็ไม่เป็นไร เรามาทำให้พี่ๆน้องๆหนูๆได้ดูกันนะ โอเค เป็น Legend World สายดาบนะครับ เป็นเลวาทีนเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ แต่ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ ไปไหนก็ระวังตัวด้วย ช่วงนี้มีเคอร์ฟิวกลับบ้านกันเร็วๆล่ะ นี่มาสามใบ buddy เป็นเลวาทีนครับ skill เนาะใส่มาสามใบ เดี๋ยวผมจะใส่จำนวนไว้ในคลิปเลยนะ เดี๋ยวตอนผมตัดผมจะตัดไว้ให้เลย เหมือนปกติเลย เลวาทีนครับ เป็น item เนาะสามารถใส่เป็น buddy ครับ Equip Cost จ่ายสอง gauge ใช้ได้เมื่อมีไม่มาว่าเฮ้ยกูพูดอะไรของกูเนี่ย ใช้ได้เมื่อเราไม่มีมอนในสนามนะครับ ซึ่งปกติการอัดคลิปของผมก็จะไม่มีสคริปต์ก็จะพูด บางทีก็พูดตะกุกตะกักแบบนี้นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ การนี้ไม่สามารถถูกทำลายและการเราไม่สามารถ call monster ในสนามได้นะครับ และสามารถสวม item กี่ใบก็ได้ทำให้ deck นี้เป็น deck ที่ wave เยอะนะครับแล้วแต่ว่าช่วงขารับก็จะลำบาก เพราะว่า เราแบบเหมือนเรายืนตัวเปล่าเลยว่างั้นเถอะ เราไม่มีมอนอะไรเลย แต่แลกมาที่ wave ที่เยอะเราก็อาจจะปิดเขาก่อนก่อนที่เขาจะปิดเรานะ skill Overkill ครับ จ่ายหนึ่ง gauge ครับ dis มือหนึ่งระหว่าง turn ครับ เปิด top ห้าครับ และสวมใส่ item ไม่เกินสามใบ โดยไม่ต้องจ่าย cost อาจจะสุ่มนิดนึงนะครับ เราก็ใช้เป็นซาเวตในด้านของนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้แล้ว เรามาเป็นเทคให้ใส่ item กี่ใบก็ได้ครับ โอเคเนาะ ตัดมาที่ item main หลักเลยครับเลวาทีนซาเวตครับ ใส่มาสี่ใบครับ ดาบราชันอสูรที่ถูกเครื่องจักรกัดกินครับเลวาทีนซาเวต item ครับ ตีหนึ่งหมื่น def ไม่มี def โอ้อะไรวะเนี่ย ตีสองคีครับ equip cost ครับ dis มือหนึ่งครับ แล้วเราไม่มี monster ในสนาม เริ่มต้น attack phase ครับ สามารถสวมใส่ item จากช่อง drop แล้วโดยจ่าย equip cost ทำให้ wave เราเยอะมากขึ้นครับ แล้วก็ไม่ต้องเปลืองมือในการลงครับ แล้วก็ overkill ครับ dis มือหนึ่งระหว่าง main phase ใส่ item จาก deck ไม่เกินสองใบ แล้วก็ใส่มันโดยไม่จ่าย cost ครับ แล้วก็สับกล่อง ก็อาจจะมา combo แบบใส่ดาบครับ ใส่ดาบที่นี่ปุ๊บแล้วกด overkill ใส่เรวาทินแล้วก็ใส่ดาบเอ็กคาลิเบอร์ดำทำให้ เออเราใส่ item กี่ใบก็ได้แล้วเราก็มี wave ตีตั้งแต่เริ่มเลยด้วยทำให้ดาบดำทำให้ deck มัน wave เร็วขึ้นครับ โอเคเนาะถัดมาที่ เป็นดาบ search นะครับ ใส่มาสี่ใบเหมือนเดิม ดาบ search ครับ ปอกของดาบราชันชูเทลคอสครับ item ครับ ตีสามพันคีหนึ่งคีครับ ใส่ item เมื่อใส่ item ครับ สามารถ dis มือหนึ่งครับ search item ที่มีคำว่าดาบราชันจากกองการ์ด แล้วใส่แล้วขึ้นมือครับ แล้วก็สับกองทำให้เราหาดาบที่เราต้องการในช่วงนั้นได้ครับ แล้วก็เร่งเลวาทีนให้มันขึ้นเร็วด้วยครับ ในช่วงต้นเกมเนาะโอเค ถัดมาที่ดาบดาบบุกของ deck นี้นะครับ เป็นดาบ Excalibur ดำนะครับ เป็นดาบใหม่ เป็น item ครับ ตีหนึ่งหมื่นสองคีครับ ดาบราชัน มารศักดิ์สิทธิ์ Excalibur Replica นะครับ Equip Cost ครับ ดิสมือหนึ่ง ที่ดิสการ์ดที่มีคำว่าราชันครับ แล้วก็ถ้าช่อง drop เรามีวีรบุรุษสิบใบหรือมากกว่า แล้วก็มี skill สองครับ เมื่อระหว่างที่การ์ดนี้โจมตีด้วย link attack ก็คืออีกฝ่ายไม่สามารถปาเคาน์เตอร์ได้ ต้องมีวีรบุรุษวีบุรุษทุย มีวีรบุรุษสี่ใบหรือมากกว่าถึงจะเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับ ทำให้อีกฝ่ายปาโล่หรือว่าไล่เคาน์เตอร์ในระหว่างนั้นไม่ได้นะครับ แต่ว่าอีกฝ่ายก็ปาเคาน์เตอร์ก่อนที่การ์ดใบนี้จะโจมตีได้ แต่มันก็เก่งมากอยู่แล้วครับ มี double attack ครับ penetrate ดีมากใบนี้สี่ใบอัดไป นี่ครับ ดาบ gauge มือเลือดจั่วเนาะ เป็นใส่มาสองใบครับ ดาบราชันจำลอง Lime Slave Replica ครับ ตีหกพันครับ คีหนึ่งคีเนาะ Equip Cost ครับจ่ายหนึ่งพลังชีวิต เมื่อการ์ดนี้โจมตีและทำลาย monster คู่แข่งสำเร็จหรือสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งสำเร็จก็คือ เราตีข้ามมอนเขาได้หรือว่าตีเข้าเลือดเขานั่นแหละ เราสามารถนำการ์ดใบสุดเข้าสู่ช่อง gauge ครับ ได้หนึ่ง gauge ครับ แล้วก็ gen สองเลือด หลังจากนั้นถ้าเรามีวีรบุรุษ สอง เฮ้สามใบหรือมากกว่า โอเค ได้จั่วหนึ่งเนาะ เป็น gauge มือเลือดจั่ว โอเค ถัดมาอันนี้ใส่ใบเดียวนะครับ เป็นห้องดาบเนาะ คลังสมบัติแห่งมินเนี่ยนครับ ห้องดาบแห่งราชัน ตีศูนย์ครับ คิศูนย์ ความสามารถของวีรบุรุษไม่สามารถถูกยกเลิกได้ ก็คือเอามากันใบเอฟเฟกเนาะ แล้วก็ skill สองวีรบุรุษในสนามเราได้รับ power หนึ่งพันครับ ทำให้แบบตีแบบทะลุ base เข้าหรือว่าทำให้ base ของเรามันสูงขึ้น แล้วก็ มีเคาน์เตอร์ครับ เลือกวีรบุรุษหนึ่งใบจ่ายหนึ่ง gauge และ rest การ์ดนี้เพื่อ stand การ์ดนั้นก็คือ เอาเราอาจจะเอามาลุกดาบดำก็ได้ครับ แล้วก็ตีห้ามเคาน์เตอร์ ก็ wave นั่นก็เยอะมากพอแล้วนะครับ แล้วก็มีบวกพลังจากตัวมันเองด้วย ดาบไม่โดนใบ ใบนี้เป็นดาบบวก defense นะครับ ใส่มาใบเดียว ชื่อดาบครับ ดาบราชันจำลอง ดาบเล็กไร้นาม Replica ครับ ตีหนึ่งพันครับ def สามพันหนึ่งคีดาบนี้มี defense นะก็คือ อีกฝ่ายโจมตีมาเราก็จะนับกันที่ค่า defense ของมันนะ ถ้าการ์ดที่โจมตีมา แบบสมมติตีสองพันแล้ว def เรามีสามพันก็เท่าตีไม่เข้านะ เหมือนเรา transform อยู่ประมาณนี้ โอเคเนาะ หากพลังชีวิตเราถูกโจมตีด้วย monster ที่มี power หนึ่งหมื่นหรือสูงกว่า การ์ดนี้ได้รับ defense บวกสองหมื่น ก็แบบกันโดนบัตหรืออะไรเนี่ยตามในเมะเลยเนาะที่แบบโดน wave เยอะๆอ่ะ ซึ่งการ์ดนี้จะบวก defense ถ้าไม่ตีไม่เข้าเนาะ แต่ก็จะแพ้ทางพวกการ์ดที่มันตีสูงเกินอย่างแบบ เกียร์ก๊อตเนาะที่มันตีเจ็ดหมื่นตีห้าหมื่นอะไรเงี้ยบวก defense ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ แล้วก็พวกบัต infinity เนี่ย การ์ดนี้ก็จะแพ้ทางหน่อยๆ แล้วก็มี skill สองครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตีหากเราสวมใส่ item สี่ใบหรือมากกว่าทำลายมอนหนึ่งใบ ทำให้เราแบบเราเคลียร์มอนเขาง่ายๆครับ แล้วก็แค่ตีสกิดมันมันก็ตายแล้ว ใส่มาหนึ่งใบครับ อันนี้ใส่มาใบเดียวครับ ช่วงนี้จะเป็น item ที่มันใส่ใบเดียวเพราะว่า มีไม่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าใส่ติดไว้เป็นแบบ flexible ในการเล่นมากกว่าเป็น tool box นะครับ ก็แบบเล่นได้หลากหลายมากกว่าเดิม ถ้าเราใส่แต่ดาบซ้ำๆมันก็จะ pattern มันก็จะไม่เปลี่ยนมากเท่าไหร่ในการเล่นแต่ละเล่นนะครับ skill ครับ เมื่อการ์ดนี้โจมตี หากมีวีรบุรุษใบอื่นสองใบหรือมากกว่า ชาร์จหนึ่ง gauge ครับ มี Equip Change เนาะ ตีหนึ่งพันสองคีดาบราชันจำลองนาเกลลิง Replica นะครับ อันนี้ก็ใส่มาใบเดียวเช่นกันครับ ดาบราชันจำลองซูฟิก้าเลปิก้าครับ ตี หกพัน ครับ คีสองคี Equip Cost ครับ จ่ายหนึ่งพลังชีวิต ถ้าการ์ดที่มีคำว่าดาบราชันที่ไม่ใช่ชื่อของตัวมันเองนะครับ จะออกต้องออกจากสนามเราสามารถเอามาลง drop แทนเพื่อให้การนั้นยังอยู่ สมมุติแบบเราโดนอะไรก็ได้ทำลาย item เงี้ยเราก็ดึงมันลง drop แล้วก็การนั้นยังคงอยู่ เป็นดาบกันดาบหักเนาะ แล้วก็ถ้าบนสนามเรามีวีรบุรุษสี่ใบหรือมากกว่าการนี้ได้รับ penetrate ก็ตี หกพัน ครับก็ไม่ได้แย่ ถ้ามีห้องดาบด้วยก็จะเป็นตี เจ็ดพัน ตี base ของ Chaos Blast เข้าก็ก็ถือว่าใช้ได้ตี base เกียร์กอดได้ก็ดีครับ นี่ใส่มาหนึ่งใบกันเหนียวเฉยๆครับ ดาบราชันจำลองครับอาร์มาร์เลปิก้าตี ห้าพัน ครับหนึ่งคีเนาะเคาน์เตอร์ครับ ระหว่างการโจมตีใน turn คู่แข่งสามารถจ่ายหนึ่งชีวิตแล้วเอาการ์ดนี้ลง drop ยกเลิกการโจมตีทำให้แบบถึงเรามีดาบแบบเยอะเกินไป แต่ว่าเรามีใบนี้ก็ทำให้สามารถยกเลิกการโจมตีได้โดยไม่ต้องใช้มือนะครับ จ่ายแค่หนึ่งเลือดก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร <coughs> ดาบราชันจำลองคารักบอกเลปิก้านะครับ item ครับตี สองพัน คีสองคีมี skill หากพลังชีวิตจะได้รับความเสียหายที่ไม่ได้จากพุยจากการโจมตีลดลงหนึ่งหน่วยก็คืออาจจะโดนออโทล่าเนี่ยกด overturn เนี่ยแล้วก็ไม่รับ damage อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกยิง damage อะไรเงี้ยเราก็จะลดลงมาหนึ่งหน่วยนะ แต่ว่าด้วย base มันตีมันต่ำไปแล้วก็ใส่ไว้แค่กันเหนียวเฉยๆนะ เพราะว่าอาจจะเจอออโทล่าเพราะออโทล่ามันเป็น deck counter meta เนาะสมัยนี้ ถัดมาที่เป็นดาบของไลเทนะครับ ดาบราชาแห่งการทำลายล้างทีชูล่าครับ ตี เจ็ดพัน ครับสองคี Equip Cost ครับนำการ์ดหนึ่งใบในสนามลงช่อง drop และจ่ายสอง gauge ส่วนใหญ่ของ deck เราก็จะเป็นเอาเวทมนต์ลงนะ ไม่ก็เป็นดาบที่เราไม่ได้ใช้หรือว่า เห็นว่าเราไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องใช้ในตอนนั้นเนาะ มี skill counter ครับ ถ้าเราสั่งการสั่งการ์ดของเราโจมตีครั้งที่สามหรือมากกว่าใน turn นี้ทำลายการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งครับ หลังจากนั้นหากเรามีพลังชีวิตสี่หน่วยหรือต่ำกว่า stand การ์ดนี้ ใช้ได้ once per turn ทำให้มันตีได้หลายรอบมาก แล้วก็มี skill double attack ทำให้มันตีครับตีเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วอีกฝ่าย แล้วเราอ่ะตีครั้งที่สามหรือมากกว่า แล้วก็ทำลายมอนหนึ่งใบแล้วก็ stand มัน การ์ดนี้ดีมากครับ แต่ว่าด้วยการที่มันใช้ยากไปนิดนึงเนาะก็เลยใส่มาแค่ติดไว้แค่ใบเดียว แต่ด้วย wave แล้วก็ skill ของมันก็ดีพอสมควรเลย แล้วก็ดูแลนดอลเนาะติดไว้แก้พวกหัก item เฉยๆ เราสามารถใส่การ์ดนี้เป็น buddy ได้ครับ Equip Cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge และพลังชีวิตหนึ่งหน่วย มี skill ครับ Sword of the King เนาะตราบที่เราสวมใส่การ์ดที่มีคำว่าดาบราชันในชื่อการ์ด สวมใส่การ์ดในมือในมือเรา โดยจ่าย Equip Cost แล้วก็สลับเป็น Equip Change เนาะ แล้วก็วีหลับวีวีหลับอะไร <laughs> วีหลับ <laughs> ก็วีหลับ
วีรบุรุษวีรบุรุษ
วีรบุรุษครับ ทุกใบในสนามเราไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถการคู่แข่งได้ก็คือการโดนหักดาบนั่นเองเนาะ ใส่มาหนึ่งใบ ติดไว้เฉยๆ เป็น Impact เนาะ นี่ใส่มาสองใบ เป็นท่าต้องห้ามครับ Savage Form รายการนี้เมื่อเราไม่มี monster ในสนาม อุ้ยมดมาจากไหนวะ เฮ้ย มดไต่การ์ด <laughs> ฟากมดไต่การ์ด โอเคเนาะ ต่อเลย Cast Cost ครับ จ่ายสาม gauge สวมใส่ไอเทมวีรบุรุษโดยไม่ต้องจ่ายคอ cast cast cost อะไร equip cost จาก deck ครับ ใส่หนึ่งใบแล้วก็สับกองการ์ดแล้วก็เราได้รับ attack เพิ่ม attack phase เพิ่ม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหยิบเป็นดาบดำนะครับ แล้วก็ตีแล้วก็ห้ามเคาน์เตอร์เนาะ แต่ว่าไอเทมเราไม่ได้ stand ด้วยนะครับ มันไม่ใช่เหมือนโค้ดคำสั่งบังคับ reboot ของ Chaos นะ ที่มันจะ stand มอนทุกใบแล้วเข้า attack phase อันนี้มันแค่ใส่ไอเทมจาก deck แล้วเราเข้า attack phase อีกรอบ เท่าเท่ากับเราตีได้แค่จำนวนที่เรามีไอเทมที่ stand อยู่ แต่ว่าเราอาจจะเอามาแก้ทาง legend เหมือนกันก็ได้ครับ แบบตัด phase อะไรเงี้ย แล้วก็ ulti ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เพิ่ม attack phase เราอีกรอบทำให้เราทำ wave ต่อได้เนาะทำให้เราไม่โดนหักตัดเกมที่เราจะได้เล่นช่วงนั้นไปหนึ่ง turn เนาะทำให้แบบ deck wave เราดีขึ้นในช่วงนั้น ใส่มาสี่ใบครับอวิดอนเนาะ skill ครับ เป็นไซส์ศูนย์เนาะเป็นเอาไว้ดิสเฉยๆ ก็ไม่ได้อะไร ไซส์ศูนย์ครับ ตีสามพันหนึ่งคี def หนึ่งพันครับ เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือครับ ชาร์จหนึ่ง gauge จั่วหนึ่งแล้วก็การ์ดที่มีคำว่ามหาเวทในชื่อที่เราไล่ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ เอามาใช้เทคสองเลยแหละครับ เอาไว้ดิสมือแล้วก็จั่วแค่นั้นเอง ชาร์จ gauge จั่วทำให้มือเราไม่หายไประหว่างเราดิสเนาะ ใส่มาสองใบครับแด่ผู้ที่ถูกเลือกครับเนาะ เวทมนต์ครับไล่นี้เมื่อเราไม่มี monster ในสนามครับ ใส่ไอเทมจากมือเราโดยไม่ต้องจ่าย equip cost ก็ดีมากครับทำให้เราจ่ายไอเทมลงไอเทมโดยไม่จ่ายจ่าย cost เนาะ ใส่ดาบดำสองใบยังได้เลยเออแบบไม่ต้องจ่าย cost อะไรเลย อันนี้ใส่มาหนึ่งใบติดไว้ deck นะครับ ตำนานแห่งปาดดาบครับรายการนี้เมื่อเราสวมใส่ไอเทมวีรบุรุษอยู่เท่านั้นจ่ายหนึ่งพลังชีวิตครับ เลือกใช้เทคหนึ่งอย่างจากสองอย่างเนาะ เป็นเทคแรกเราสามารถทิ้งไอเทมวีรบุรุษจากมือเราแล้วจั่วการ์ดสองเป็นดิสหนึ่งจั่วสองเนาะ แล้วก็ skill อีกสองครับไอเทมวีรบุรุษทุกใบในสนาม power บวกเจ็ดพันเอามาแก้พวกออโทล่าที่แบบ def สูงหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เราแบบดาบเราตอนนั้นมันตีไม่เข้าเราก็ใช้เทคล่าง แต่ถ้าเราต้องการมือที่เพิ่มมาในการเล่นในช่วงนั้น แล้วก็ใส่เป็นเราก็ใช้เป็นเทคแรกเนาะโอเค ใส่มาสองครับเป็นการ์ดฮิวเลือดเนาะเอามาแก้พวก X Tempest เก่าอะไรเงี้ยที่มันแบบยิงห้าเลือดแล้วเราก็ปานี้ทำให้เราเด้งเลือดแล้วก็รอดเนาะเป็นเวทมนต์ครับ การฉุกคิดของแม่ทัพผู้ชาญฉลาดครับ ใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ครับ ไอเทมทุกใบในรอบ penetrate ก็เอามาแก้ทางออโทล่าได้นะครับ ถ้าเขาไม่ได้ใส่ เฮ้ยออโทล่ามันกัน damage นี่หว่า แต่ว่าเอามาแก้ chaos ได้นะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครับเทคสองนำนำไอเทมหนึ่งใบในสนามลงช่อง drop ครับ gen สี่เลือดทำให้แบบเราอาจจะทนได้ทน damage ได้นิดนึงนะครับ ใส่มาสองใบเลย อันนี้เป็นหักเวทเนาะใส่มาสองใบ Breton Guard ครับ cast cost ครับจ่ายสอง gauge ยกเลิกเวทมนต์ที่คู่แข่งกำลังร่ายหรือทำลายการ์ดเวทมนต์ในสนามคู่แข่ง ก็คือ สมมุติแบบอีกฝ่ายปาโล่อะไรเงี้ยแล้วก็ร่ายหักเวทครับ ซึ่ง counter chain ของไทยเราจะทำได้แค่ปาเราปาหักเวทเขาก็จะหักเวทเราต่อไม่ได้แล้วนะ แต่ของยุ่นตอนนี้ทำได้นะ ยุ่นมันจะ chain ต่อกันได้เรื่อยๆ แต่ว่าไทยตอนนี้ counter chain มันได้แค่รอบเดียวเนาะ ทำให้แบบเราก็ง่ายขึ้นเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ แล้ว gauge deck นี้ก็ซึ่งมีเยอะพอสมควรครับ ถ้ามันไม่ขาดจริงๆ ถ้าเล่นได้ไหลลื่นมันก็จะมีพอใช้อยู่แล้ว ใส่เป็น Buddy Holy Grail ครับ จ่ายใส่มาสามใบครับ skill ครับเมื่อฝ่ายโจมเมื่อเราไล่ได้เมื่อฝ่ายโจมตีครับ เรายกเลิกการโจมตีแล้วเราถ้าเราใส่ item วีรบุรุษอยู่นำกัด วีรบุรุษครับที่ไม่ใช่ Buddy Holy Grail ก็คือไม่ใช่มันนั่นแหละเอาขึ้นมือ ก็ อาจจะเอามาหยิบ Holy Grail อันเก่าก็คือหยิบจอกเก่าก็เอามายกเลิกต่อก็ได้เนาะ ใส่มาอีกสามใบนะครับคำแนะนำของเมอร์ลินใบนี้ก็ดีนะครับ skill ครับร่ายการนี้เมื่อเรามีวีรบุรุษอยู่เท่านั้น เช็ค top สามครับ หยิบหนึ่งใบที่มีวีรบุรุษหนึ่งใบไม่เกินขึ้นมือครับนำที่เหลือลงช่อง แล้วก็อีกหนึ่งใบเข้าเข้า gauge ครับ แล้วก็ที่เหลือลงช่อง drop ได้ถม drop นะไว้ใช้กับซาเวดก็ได้ แล้วก็ได้เลือกหนึ่งใบจากที่เราเปิดสามใบเลยนะ แล้วก็ได้ gauge ด้วยดีมากใบนี้ ใส่มาสามใบเลย เชื่อง ช่วยซับเรื่อง gauge แล้วก็มือเนาะ โอเคครับ ตัด phase เนาะใส่มาสามใบ มหาเวท White Touch ครับ สามใบเนาะ equip ไล่ไล่ได้ไม่ฝ่ายโจม ไล่ได้เมื่อจบการต่อสู้ครั้งแรกใน turn คู่แข่งนะครับ จ่ายสอง gauge และพลังชีวิตสองหน่วยครับ ยกเคาน์เตอร์ครับ จบ attack phase เอามาแก้ Chaos เนาะแก้ไรเท แก้ deck ดาบด้วยเหมือนกัน deck ที่มี wave เยอะๆ ซึ่งช่วงนี้ wave เยอะเป็นอะไรที่แบบเยอะมากครับ เพราะ deck ช่วงนี้เป็นแต่ deck ทำ wave กันเนาะ ทำให้เราแบบเราไม่ต้องเจ็บหนักมากขนาดนั้น เราอาจจะแบบรอดจากการตายหรือว่า ทำให้เขาแบบ combo ต่อไม่ได้เนาะใส่มาสามใบเลย แต่จะแก้ แต่ก็จะโดน Chaos แก้พวก ulti ที่มันเข้า Attack Phase เพิ่มอีกรอบนะ มันก็จะทำให้แบบ เออ เราก็เหมือนจ่ายคอร์สไปฟรีแต่ว่า ถ้าถึงตอนนั้นแล้วก็คงตายแล้วแหละ เราก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> เพราะเราจ่ายเลือดไปสองแล้วเราโดนตีอีกรอบไป โดนตีครั้งแรกไปแล้วเราจ่ายอีกสองหน่วยเราก็แทบจะ เกือบมิดหลอดกันแล้ว <laughs> เราก็ทำอะไรกันจะไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เป็นเวทมนต์เซตครับใส่มาสองใบเนาะ Infallible Blade นะครับ Blade Wall เป็นการ์ดเซตครับ เซตแล้วก็จะอยู่ในสนามเนาะเคาน์เตอร์ครับนำวีรบุรุษที่เป็น monster หรือ item เราหนึ่งใบลงช่อง drop เพื่อใช้ความสามารถหนึ่งอย่างใช้หนึ่งอย่างในสองเทคนะครับ เทคแรกครับ พลังชีวิตเราจะได้รับความเสียหายใน turn นี้ ความเสียหายนั้นจะกลายเป็นศูนย์เอามา reduce damage เป็นศูนย์นั่นเองครับ เอามาแก้พวกยกเลิกโจมตีไม่ได้เนาะหรือว่าเป็นใบใบกันก็ได้ปกติ หรือว่าจะเป็นจั่วหนึ่งก็คือ บางที item ใบนั้นเราไม่เราไม่ได้ใช้ในสถานการณ์นั้น แล้วก็หักทิ้งแล้วก็จั่วก็ได้ครับ เนาะใส่มาสองใบเป็นแบบ เป็น flexible ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นเนาะแบบทำให้เล่นได้หลากหลาย ใส่มาสองใบครับ เป็นการ์ดชาร์จ gauge เนาะตำนานวีรชนครับเวทมนต์ใช้ได้ก็เมื่อเรามีวีรบุรุษสองใบหรือมากกว่าชาร์จสี่ gauge ครับ สี่ gauge เลยล่ะสี่ gauge ใช้ได้แค่ one per turn ครับ แต่สี่ gauge ก็เพียงพอในการใส่ item อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ไล่พวกหักเวทต่างๆก็ใช้แค่สอง gauge ทำให้แบบเรามี gauge shield shield เฉย motherfucker แล้วก็ใส่มาสองใบนะครับ ยิงกาดหรือที่ไอไอไอแฮมมันจะพูดว่ายิงพ่อผมนะครับ
ยิงพ่อมึง
ก็ช่างมันเถอะครับยังไงผมมันก็ตบผมตบมันไปสองคลิปแล้ว อาจจะสามคลิปก็ได้สามคลิปนี่หว่าไม่เป็นไรโอเคเนาะต่อดีกว่าแคทคอร์สครับ ดิสมือหนึ่งครับ แล้วก็จั่วสองเอามาใช้กับอาวิดอนเนาะดิสมือหนึ่งครับ ได้จั่วสองเนาะแล้วก็เทคอาวิดอนชาร์จจั่วง่ายมากเลยทำให้เราเติมมือได้ในช่วงต้นเกมหรือว่า late game เนาะเราอาจจะจั่วได้การ์ดพลิกเลยก็ได้ โอเค combo ส่วนใหญ่มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเพราะ deck นี้มันก็เป็น deck เว็บตามสไตล์ปกติเนาะถ้าแบบมี list อะไรแบบไม่ถูกใจหรือว่าอะไรหรือยังไงก็เอาไปปรับแต่งกันได้ครับ พวกการจัด deck เนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกกันอยู่แล้วก็ เออชอบยังไงก็จัดอย่างนั้นเอาง่ายดีกว่า โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ โอเคเนาะวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเจอกันวู้ฮู้